ช้าก่อนน้องๆ ก่อนที่จะไปดูคลิป พี่มีร้านขายเกม RoV มาแนะนำ ชื่อเพจ แอดมินต้น TP7 เพจนี้ผู้ติดตามมากถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น คน มีบริการรับซื้อและขายรหัสเกม RoV ปลอดภัยไม่มีโกง ใครที่กำลังมองหา ไอ ดี คุ้มๆ พร้อมเล่น rune ครบ rank คอน skin rare สวยๆ เรามี ราคา ไอ ดี เริ่มต้นเพียงแค่ สามสิบ บาท แนะนำเพจนี้จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Hutton Channel เช่นเคยนะผมวันนี้เรามาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่า
ここに残ったのはある約束を果たすためだ。
Tel'Annas เออคิดตั้งนาน <laughs> ต้องเปิดดูเห็นตัวทีอ๋อ Tel'Annas นะครับผมวันนี้เราได้มาชนกับ ลาวิวตัวเด็ดอีกหนึ่งตัวนะครับ carry late game สุดโหดเลย
万物の声を聞こう。
อือวันนี้ได้ผมเอาได้ วันนี้ได้ผมวันนี้ได้เอาเออวันนี้เอาพลังแฝงโรยมานะครับ อือเออเออ แบบว่ายืนกับตัว late game เผื่อเราเกมตามนะครับเราจะได้แก้กงแก้เกมได้นะ ว่าเกมตามมันอาจ อ่าด้วยตัวของในเลนเองเนี่ย carry กับ carry อาจจะต่างกันสักพันหนึ่งไอเรื่องของพลังแฝงก็อาจจะช่วยเราได้นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเดินดุ่มๆกันดิเพื่อน
金狐、姿を現せ。
แรงนะ มาถึงลิเลียต้นเกมอ่ะอือ
仙人の
ป้อมเลนมังกรของ
อือยังยัง เฮ้ยคลิกซี่บอกว่ามาช่วยแล้วจ้า มาช่วยเราจ้า กลางเพื่อนโอ้โหกลางไม่มีคนรับอย่างเงี้ย ถ้าเป็นผมผมเป็นนาคอสผมจะเลือก
峰のもみ積もり。
ลง ไปตรงกลางนะครับ รวยเลยนะ อ่าจึ๊บแล้วก็ อยากได้อีกสักจึ๊กหนึ่ง
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
แล้วก็น่ากลัวนะครับอ่าโรมิงเราเป็น เจ้ามาหลอกนะครับผม นี่เห็นนะ เขาไม่มี skill ช่วยเราเนาะก็
ของเรา
ยืนดีๆนะครับเกมนี้
この地は我が守る。
เล่นตามฮีโร่ที่เพื่อนหยิบมานะครับ ถ้าเป็นพวกเทนเนี่ยก็รอส่วน ซี ซี หรือว่าทำ damage ใส่อันนี้เราต้องยืนดีๆยืนดีๆแล้วก็จึ๊กเข้าให้ ช่วยเพื่อนก่อนนะครับ เหมือนตอนนี้ mage มาเติมเรื่อยๆเลยนะครับ mage ของเราลงไปด้านล่าง อืม อาจจะเคลียร์ creep ให้เพื่อนไงอาจจะเคลียร์ creep ให้เพื่อน อ่าเนี่ย carry ผมตั้งเป็นจำนวน เอช พี ต่ำสุดนะครับผม
殻は炎なりにし者を。
รีบเคลียร์ครับ ตรงนี้ผมจะรีบเคลียร์แล้วเอามานานะ กลับบ้านรีบเอามานานะครับ อ่ะอย่างเงี้ยแล้วกลับบ้าน อ่ะเวฟมันก็จะทันพอดีนะครับผม ถ้าเพื่อนไม่เคลียร์ก่อนนะ เดี๋ยวเราก็ดูลาดเราไปว่าเพื่อนทำอะไรบ้างนะครับ เพื่อนผมโดนรุมนะครับผม คราวนี้ล่างสามบนสอง หรือเพื่อนเลือกที่จะเปิด เอาดิ แทงใครจะอึดกว่ากัน อ้าวลองดู แทงผมอึดกว่า แทงผมอึดกว่า
ใจเย็นๆ
แทงผมอึดกว่า แทงผมอึดกว่าครับน้องๆ ไปดิครับ อืมกระชากคอพี่หน่อยน้อง
ถอย
<laughs> เพื่อนทำได้แค่บอกว่า ถอย อ่า รับอีก wave โอ้ย อุ้ย อีก wave หนึ่งท่าทางจะไม่ได้
万物の声を聞こう。
ช่วยหน่อยจ้า เอา wave ผมไปเลย
ต้องการกำลังเสริม
เอา wave ผมไปเลย
Tel'Annas
ผมอยู่ใกล้น่าจะไม่ดีนะครับ กลับดีกว่า
โจมตี
ก็ดูว่าเพื่อนกันได้หรือเปล่า ไม่กันฮะ เพื่อนบอกกูขอ solo queue ลงไปด้านล่างไม่ได้อะไรเลย
腹は炎
คือไปเล่นบนซ้าเพื่อน
なりにし者。
อ่ะ เราจะขึ้น อ่ะ มันเป็นเขาเรียกว่าสูตรตาม carry ตามปกตินะครับ ขึ้นคีย์ใหญ่ไว้ก่อนเลย แล้วเราก็จะมาเลือกว่าเราจะออกเป็นสลิกสติงดีหรือว่าอีฟิตคอร์ดีนะครับ
仙人の境地。
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน แต่ mage ฝั่งเขาอ่ะ ขึ้นมาเห็นหน้าเห็นหน้าบ่อยมากนะ เหมือนอยู่เลนบนอ่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ยี่สามที เจ็บอยู่เจ็บอยู่ อึดไว้ ข้างหลังผมยิงไม่ถึง จริงๆอาร์ตยิงไม่ถึงจริง ไอ้ชัดยิงไม่ถึงจริงๆ ไม่เงยเสียดายใช่ไหม เฮ้ยแพ้ด้านบนไปนะครับผมผมก็ต้องรีบสลับลงมาด้านล่างนะครับ น่าจะกันได้อยู่แหละ
化け狐の矢。
โอเค ได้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  ฉีมันตีช้านะครับ ถ้าไม่มี stack สำหรับ skill หนึ่งกับ skill สองที่เขาเก็บกับ creep เนาะแล้วตีป้อม เออมันก็จะช้าหน่อยนะ
胸のもみじ。
เพราะตอนนี้เลเวลเจ็ดเลเวลแปดกันอยู่เลยนะครับ เกมตามฉีก็เลเวลแปดไปนะครับ
ป้อมเลนกลางของ
ขวา
ถูกโจมตี
เช็ค
神の力を解放する。
อ่าหล่อยป้อมนะเพื่อน เอาป้อมเลย บนเยอะมากบนเยอะมาก กูอยู่มาเลนล่างมึงก็มาล่างเนาะ mage เขาเติมดีจัด ทาร่าทาร่าคำหน้าเพื่อน
金領の矢。
โอเค เราไปไกลไม่ได้นะถ้าเกมตามเราไปไกลไม่ได้นะครับ
仙人の境地。
殻は炎、
ก็
なりにし者。
ดาบสายฟ้าเกมนี้ก็น่าสนใจนะ อืม ดาบสายฟ้าเอาไว้ฆ่าพวก carry mage ตัวบางนะครับ มีน่าจะเป็นส่วนชิ้นส่วนสุดท้ายเลยที่เราจะเลือกยิงนะครับ
ここに残ったのは、ある約束を果たすためだ。
ช่วงต้นเกมเราก็กดดันไป แต่โดนเขากดดันมากกว่านะตอนนี้
ระวังพุ่มไม้ด้วย
โอ้ล่างแตกว่ะ
กำลังไปโจมตี ลิลิตนะ
ลืมดูล่างเลย
รวมตัว
ไปจ้า
我が守る。
เฮ้ย โอ้โห กูตกใจหมดเลย มันใส่ผมหมดแล้ว มันใส่ผมหมดแล้วสองตัว โอ้มันรอดซะด้วย นี่ขนาดผมคิดว่าในป่าไม่มีนะ มาสองเด้งเลยฉีผักไอ้นั่นตัน โอ้โห แค่ลิงตัวเดียวผมก็ตายแล้วครับพี่ โอ้พี่ชายขวาเยอะมากเลย อ่ะ ผมจะทำเป็นไม่เห็นแล้วกันฉี โอ้พี่ชายช่วยผมกันหน่อย โอเค
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
เอ้ยมึงเกือบไป
เคลียร์เลนก่อน
両
เกมตามอะผมหาเล่นเผื่อแบบว่าได้จังหวะคิว
逃げぬのみ。
โอ้ย
仙人の境地。
แล้วก็อ่า เป็นบอลนิ่งตานะครับแต่ว่าขึ้นขั้นแรกไว้ก่อน ชิ้นส่วนนี้ทำให้เราเจาะแรงขึ้นนะครับ
万物の声を。
อืมเพราะมันเกมตามไงเจาะสักยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก่อนก็ยังดีนะตอนนี้เรามีแค่แบบอัตรา critical อย่างเดียวนะครับ
ฝากดูแลป้อมด้วย
ปอมจ้า
ถอย ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
殻は炎、なりにし者。
รวมตัว
การออกอ่าบริสเบดมาก็ได้ส่วนของ คริ เป็นเวทด้วยนะครับเป็นคริม่วงเทลนัสมันปรับเป็นกายภาพหมดแล้วเนาะ
両
หนักๆเลยตอนนี้นะครับ โอ้ หนักจริงเลนกลางอะไม่ไม่มีเพื่อนช่วยกันเลยเลนกลางมันมันไม่น่าสนใจขนาดนั้นเลยเลย
我が守る
เอาเคลียร์
仙人の
โอ้โหดึง ออกไปมากกว่านี้ไม่ได้นะโดนมีหน้าดึงนะครับ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อ่ายืนได้ยืนได้หน่อยเพื่อน เพื่อน มันไม่ใช่เวลาประเคนเลนกลางแล้ว
仙人の
โอเคดีนะเขาไม่ตัดสินใจโถมนะครับ ไอ้เคลียร์กลางไม่เคลียร์
両
อือเฮ้อ ไอ้มือวายูเรียกได้ว่ามือวายู โอ้ ผมรู้แล้ว เพื่อนเลือกจะเคลียร์อ่าศัตรูที่อยู่น้อยๆนะครับ
ここに残ったのは
ไอ้อยู่สามตัวปุ๊บ
ある約束を果たすため。
มันจะทิ้งเลนทันทีกูเข้าใจละกูขอแล้วเลยแล้วกันตรงนี้ คนนั้นลำบากใจจริงๆคือผมแค่ต้องการให้คนค้ำหน้าให้ผมเคลียร์คลิปนะครับ อ่า โอ้โหไม่โดนใช่ไม่โดนจริงไม่โดนจริงมันอยู่กับผมมันอยู่กับผม เวรกรรมเอ้ย ครับหลังจากที่ได้ไอเทมชิ้น The Morning Star ชิ้นขั้นแรกนะครับให้เราไปออกอ่าดูดเลือดเลยนะครับเป็น The Beast อันนี้ผมอยากลองออกนะ ไม่ได้ออกมานานนะครับไอเทมชิ้นนี้เราจะเลือกออกเป็นดูดเลือดใหญ่ซะมากกว่านะ อันนี้เราได้อัตรา critical จาก Beast Blade ก็ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะ อาณาเขตของฉันนี่คืออาณาเขตของฉันอืม ดูเหมือนว่าเกมนี้ผมจะโดนโฟกัสเป็นพิเศษนะครับ แท้งเอยพวก mage อะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาบ่อยตั้งแต่ต้นเกมตอนนี้เกมก็ตามแบบหนักหน่วงจัดเลยนะครับ
万物の声を聞こう。
ขอ buff แดงเหมือนเดิม buff แดงเหมือนเดิม อันนี้อนาคตเราเล่นยากเพราะว่าฉีเป็นหนึ่งตัวที่ split lane แล้วนาคอส split ยากนะครับ
仙人の
ลิง late game สามารถทุบ นาคอส ล่วงเลยนะครับชุดเดียว
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เกมนี้มันจะเล่นยากหน่อยๆนะถ้านาคอสมันเจอดักอย่างนี้นะครับ
この地は我が守る。
อ่าฮะ นายยังไม่รู้จัก carry fighter นะสินะ เก่งเก่งดักเก่งดักเก่งจ้า มากันได้หมดเลยจ้า รับผมหน่อย โจมตีอยู่รับผมหน่อย ไม่เป็นไร เราจะการฉี่ได้ตัวหนึ่งนะครับ พอเป็นไหมมันก็เป็นแหละตอนนี้มันต้องเคลียร์คลิปนะ เดี๋ยวดูเพื่อนว่าเพื่อนทำอะไรกันบ้างนะครับ เอา วะ แล้วฟิกเกอร์ปาด โดดเออโดดทุนเมต กลับเลยกลับมาเลยกลับมาเลย เนมาหลอกมันตามพวก คล้ายๆอ่ะลิเลียไม่ทันนี่ ช็อตพรสวรรค์ ปาดเลยทีเพื่อนปาดปาดปาดให้เป็นกระดาษปาดให้เป็นกระดาษเออ
ถอย
จริงๆมีหลอก โซนกับมีนามาหลอกมันได้เปรียบเรื่องของ damage นะครับ มีนานี่สู้ไม่ได้เลย แต่โดยรวมองค์ประกอบค่อนข้างจะแย่นะตาเนี้ย ไม่รู้ทำไมเล่นไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่า buff แดงรัวๆคือแบบนาคอสฟาร์มไม่ได้แล้วอะเกมนี้ โดนลิงแบบต้อมรัวๆเลยอะ โคตรแบกนะครับลิงเกมนี้ แล้ว carry อย่างกูจะเหลืออะไร กลัวเริ่มกลัวดิอ่ะเริ่มกลัวดิ carry fighter เริ่มกลัวดิเจอวิธีเดียวเริ่มกลัวดิ อ่าฮ่าฮ่าบาโดนบาโดน
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มีช็อตเดียว นะครับช็อตสิบห้านาที ถ้าจะพลิกเกมได้นะ เพราะผมก็เริ่มแรงแล้วนะครับฉีกลับบ้าน ฉีกลับบ้านเพื่อนแต่นี่อยู่นี่ฉีมันกลับบ้านเพื่อนกลับบ้านดิ โอเคมี flicker เล่นมี flicker เล่นมี flicker เล่น ป้อมได้ป้อมได้ป้อมได้ กูไม่เอาป้อมแล้วเอาคนแม่งเลยนี่ แทงกูยังเอ้ยกูทำอะไรดีวะ กูจะแทงดีป่าวว่าเลยขึ้นป้อม ไปเองแม่งเลยมี flicker แล้ว โอเค เช็คซ้ายซ้ายมีครับซ้ายมีซ้ายมี skill ของสามารถเช็คได้นะเห็นลิงด้วยนะครับผมดู minimap บ่อย
ระวัง Dark Slayer ให้ที
อ่าสามตัวทันไหมล่ะ เอาก่อนเลยยิงยิงฟรียิงฟรีสปอร์ตแล้วพีก็มาชนะ หรือเปล่าเพราะมีหน้าเกิดแล้ว โจมตีโจมตีโจมตี อย่า ด้วยความแค้นกูขอยิงฮีโร่ก่อนด้วยความแค้นด้วยความแค้นแล้วก็ยิงป้อม จริงๆเกมตามขนาดเนี้ยช็อต ช็อตแรกที่ผมควรยิงอ่ะควรยิงป้อมไป เออแต่ผมค่อนข้างที่จะแค้นนะโดนกดดันนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วการผมเล่น carry แล้วเกมแม่งตามตลอดเลยตามหนักมากนะเกมนี้นะครับก็ ถ้าใครชอบนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมเกมตาม ยิงไปแสนห้าพี่ชาย สวัสดีขอตัวลาท่านไปก่อนเลยนะครับผมสวัสดีครับ